โอ้อะ เหมือน Among Us
ลูกเรือทั้งหลายเตรียมตัวให้
เตรียมตัวให้พร้อม เพื่อนระวังเด้อ ตัวแฝง เฮ้ย เราเป็นฆาตกร เสียใจด้วยเพื่อน เราเป็นฆาตกร เอ้ย เป็นกับเพื่อน <coughs> สวัสดี ลงท่อได้นะ แต่ยังไม่อยากลงตอนนี้ ใช่ไหมเพื่อน นี่คือเกมคล้ายๆ Among Us ชื่อว่า Us เฉยๆ Super Us ใช่ Super Us เห็นมีคนวิ่งมาทาง รายงานก่อน <coughs> โอ้ เหมือน Among Us เลย แต่ว่ามันเป็น Super Us โอเคเพื่อน เมื่อกี้ฉันเจอ อยู่ตรง ห้องเก็บของ สงสัยเพื่อนแล้วกัน <laughs> สงสัยเพื่อนแล้วกัน โหวตใครดี โหวตใครดีเพื่อน เฮ้ยโหวตให้หมด โอ้โห skip skip โอเค ไม่มีใครถูกโหวตออกข้าม ไปไปไป น้องทำงาน เออแกล้งไป อือฮึ ไปซ่อมก่อน <coughs> มีใครมาไหม โอเคไปซ่อม เพื่อให้เห็นว่าเราบริสุทธิ์ใจอะนะ เร็ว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 เพื่อน เฮ้ย ไม่มากดกันนะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1เพื่อนไปกดอีกนะยังไม่อยากให้เกมจบไหมอย่าระเบิด อย่าระเบิด เย้ โอเค เราชนะ
สัญญาเลยว่าจะไม่มีใครมีชีวิตรอดไปได้
What? โอ้โห MVP เลยเนี่ย สวัสดีเพื่อนๆ What? เจอที่ไหนเพื่อน เจอที่ไหน โหวตแดงเนาะ โอเคโหวตแดง โหวตสีแดงไปแล้ว นี่คือเกมคุยกับเพื่อนของแท้ เปิดไมค์ได้ ปิดก่อนแล้วกัน โอ้ สีแดงโดนโหวตละเพื่อน ตัวแฝงเหลืออีกหนึ่งคน อีกหนึ่งคน ต้องหาให้เจอนะเพื่อน ออกไปแล้ว โอ้โห อ้าว เย้ เราจะ กดให้ทุกคน
กิจสำเร็จแล้ว
โอ้ โอเค
ความยุติธรรมมาเสิร์ฟถึงที่
นายอำเภอ โอเค ต้องทำให้ถูกคน
คุณคือนายอำเภอแห่งความยุติธรรมทักษะของคุณคือโจมตี และกำจัดตัวแฝง แต่ระวังด้วยถ้าคุณโจมตีคนผิดคุณจะถูกกำจัด
โอเคครับ ม่วงใช่ไหมม่วงและเขียว ม่วงและเขียวใช่ไหม โอ้โห เขียวไปก่อนเลยหนึ่ง ต่อไปม่วง ใช่ไหมเอ่ย โอ้โห ม่วงแน่นอน ม่วงแน่นอนจังหวะนี้ โอ้โห เราต้องตามม่วงไปด้วย สีม่วงแก แกคือตัวแฝง อย่าให้มันกดได้ ให้มันกดได้ ให้มันกดได้ รอก่อน รอก่อน รอ cooldown แป๊บนึง รอ cooldown แป๊บนึง เอามาละ โอเค กดไลค์เพื่อนก่อน เรียบร้อย จัดการสีม่วงแล้ว เย้
ความยุติธรรมจะไม่ทรยศตัวมันเอง
ผูเสียงก็เท่ด้วยนะ
คุณวิ่งหนีไปได้นะ
เราเป็นหมอผีฮะ หมอผีคือ สาปแช่งอย่างนี้ด้วยเหรอ เหมือน impostor ใช่ไหมแต่มี skill สาปแช่ง แป๊บหนึ่งเพื่อน ขอลองใช้สาปแช่งหน่อย เรียบร้อย อันนี้ก่อน ออกซิเจน เอ้า What เราไม่ได้ฆ่าเด้อ ฉันกำลังทำ task อยู่ โหวตใครดีเนี่ย โหวตใครดีโหวตใครดี อือฮึ ด่วน โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อน ปิดแก๊สเร็ว ปิดแก๊สกันเร็ว ไม่มีใครปิดเลยอะ00656สวัสดีเพื่อน อยู่ดีๆก็ตุยเหรอ ไปด้วยกัน โอ้ โหวตใครดี เราแบบมายืนดูเฉยๆ โอเค เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว สาบแช่งอื้อ ในห้องไฟก่อน ลงท่อก่อน อยู่ดีๆเขาก็ตายอ่ะเพื่อน เรียบร้อย
ให้เวทมนต์กัดกินคุณ
เราจะไม่กลัวตัวแฝงที่อ่อนแอหรอกนะ
มีหมอผีมาด้วยหนึ่งคน มันจะยากขึ้นไหม มีหมอผีมาด้วยอ่ะ อย่าอยู่ใกล้หมอผีก็พอ ทำงานก่อน ห้องไฟนี่แหละตัวอันตรายเลย เปิดห้องไหนเนี่ย ห้องไหนอะ เปิดห้องไหนเนี่ย อ๋อห้องนี้ เออ อย่ามีใครมาก็พอนะเพื่อน โอเคเป็นกับเพื่อน เพื่อนเราว่าเราไปด้วยกันดีกว่านะ เจอจะได้เจอพร้อมกัน โอเค ทำไมหยุดอยู่นิ่ง สวัสดีเพื่อน แล้วก็แค่เดินไปกับเพื่อนแค่นั้น ทำลายก่อนเลย แก๊สออกซิเจน เอ๊ะ รีบไปซ่อม รีบไปซ่อม เอ้ยเหลืออยู่สองคน ฉันไม่เห็นได้ยินเสียงใครพูดเลย ตานี้ดูงงๆแฮะ ปิดไมค์ก่อน สคริปต์หมดเลย โอเค ไม่ได้ครับ ใครมาตรงนี้โจมตีก่อนเลยแหละ โอ้มีกล้องไม่ได้ ไม่ได้ กล้องอยู่ตรงนี้ 4 3 2รายงานศพซะก่อน เอ้า อ่าฮะ ก็ดี ต้องคิว โอ้ ออกซิเจน ที่เดิม ไปนี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ จังหวะงามทอง มาพอดี ไป ไป ไปคิว ไปคิว โอ้ ไม่ถึง <coughs> เออ 2 วิ 1 วิ อย่าเพิ่ง อย่าระเบิด เย้